สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ พาพี่น้องมาดู ไอ้ตี๋ใหญ่ น้องตี๋ใหญ่ SANY SMG 200C-8 นะครับ motor grader โอ้ จัดว่าหล่อนะนี่ จัดว่าหล่อขั้นเทพเลยพี่น้อง ไม่ถอดด้ามจริงๆ ครับ ว้า ป๋าลอยจัดให้ครับ เอา 214 พลังมาครับ โอ้ เครื่องคัมมิน QC 8.3 14 ฟุตนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 6 เกียร์ถอยหลัง โอ้ สดมากครับ SANY SMG 200-8 เบียดเบียด 20 ตันพี่น้อง โอ้ VIP เลย โอ้ ใหญ่จริงครับ อ๋อ อาจารย์ลอยจัดให้ครับ 14 ฟุต โอ้ ทรงสวยนะ ใหญ่ปึ๊กเลยครับ ดูแลโดยแม็กซานี่ โอ้ โอ้ เจอกันสักตั้งนะครับ สดมากไม่ต้องสดจริงๆ 8 เกียร์เดินหน้า 6 เกียร์ถอยหลัง 214 พลังม้านะ คัมมิน 6 สูบครับ โอ้ สุดๆ กันไปเลยครับ ไม่ยอมนะไม่ยอม ตอนนี้ ได้กำลังแล้วครับ เอ้า SANY SMG204-8 โอ้ จานลอยจัดให้ครับ มาแล้วครับ ปาดหินคลุกมาแล้วพี่น้อง motor grader SANY ตัวใหม่ เดี๋ยวต้องหลบหน่อยพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวจะวิ่งถอยหลัง วิ่งถอยหลังหน่อยครับ Direct Drive นะครับ ระบบเกียร์ Direct Drive Power Shift นี่ถือว่าสดมากนะพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่มากเลย 14 ฟุตครับ ว้าว โอ้ ไม่จริงครับ โอ้สงสัย โอ้ โอ้ เร็ว ดูครับกลับรถกลับรถ VIP โอ้ โอ้ เดี๋ยวเจอกันสักตั้งเลยพี่น้อง ไหนๆก็มาเจอแล้ว นี่รถบด SANY ครับ โอ้ เอา หมดแล้วครับเอา ดูพลังของเขา เป็นเกียร์เดินหน้า หกเกียร์ถอยหลัง เจอป่าชาติเลย ฮะ ไปเลยพี่น้อง ถอดหมวกวิ่งเลยครับ ฮึบ ที่มันแคบหน่อย โอ้ แรงดีครับ เฮ้ย จารย์ลอยจัดให้ครับ สุดๆ ครับ SANY SMG 200-8 ไม่ยอมครับ เอา โอ้โห ตีโค้งแล้วครับ โอ้ ปึกจริง โอ้ ข้างในนี่ VIP LCD ระบบสัมผัสเลยครับ เดี๋ยวกลับมาพี่น้อง โอ้ วิ่งตามช่วงเช้านี่ หอบรับประทานเลยครับ โอ้ พลังเหลือเฟือครับ 214 พลังม้า มาแล้วครับ SANY SMG 200-8 14 ฟุตครับ จัดจ้านจริงๆ พี่น้อง ปาดหินคลุกนะครับเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ